นายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะประชุมครม.ด้านภูมิธรรมรับนะคะว่ามีแก๊งตบทรัพย์ข้าราชการทุกกระทรวงส่วนอนุทินนะคะไม่สนใจคนเรียกรับเงินเพราะทำทุกอย่างตามกฎหมายทั้งนี้นะคะธรรมนัสก็มีการปกป้องลูกน้องพร้อมขู่นะคะว่าอย่าทำให้คนถูกรังแกเป็นคนร้ายค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีโดยเรื่องที่เป็นกระแสขณะนี้คือเรื่องของการเรียกรับเงินจากอธิบดีกรมการข้าวซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะกำกับดูแลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุตบทรัพย์ข้าราชการมีอยู่ในทุกกระทรวงว่าตนคิดว่าคนธรรมดาหากแพ้ใจตัวเองโอกาสที่จะเกิดคอร์รัปชันก็เกิดขึ้นได้จึงควรระวังและจัดการให้เด็ดขาดตามที่นายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไว้ซึ่งกรณีนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกกระทรวงแต่จะมีหรือไม่มีหรือมากน้อยเพียงใดต้องขึ้นอยู่กับความเป็นจริงด้วยเมื่อประเด็นดังกล่าวเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สะท้อนเห็นว่าไม่ควรเกิดขึ้นเด็ดขาดเพราะปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเป็นการทำลายรากฐานสังคมไทยและรัฐมนตรีทุกคนมีหน้าที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่แล้วและเมื่อรับทราบความผิดปกติก็จะต้องเร่งดำเนินการแก้ไขด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกรณีที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุว่าการตบทรัพย์มีในทุกกระทรวงซึ่งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยย้ำว่าไม่มีเรื่องนี้คนเหล่านี้ที่กระทรวงมหาดไทยไม่ให้ความสนใจอยู่แล้วเราเป็นข้าราชการก็ทำหน้าที่ตามหน้าที่ของเราแล้วก็การยึดหลักกฎหมายก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนายอนุทินยังกล่าวว่าไม่ได้กำชับข้าราชการกระทรวงมหาดไทยเป็นพิเศษและไม่ได้ไปใส่ใจกับคนเหล่านี้ส่วนร้อยเอกธรรมนัสได้ชี้แจงต่อสื่อมวลชนกรณีมีการพาดพิงที่ปรึกษามีส่วนเกี่ยวข้องกับการรีดทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวโดยถามสื่อมวลชนกลับว่าขอให้หลับตานึกว่ากระทรวงเกษตรเป็นผู้เสียหายตนในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาและมีความสนิทสนมกับอธิบดีกรมการข้าวรวมถึงภรรยาเนื่องจากรู้จักกันมาก่อนทุกเรื่องที่ผู้ใต้บังคับบัญชามีความทุกข์ก็จะมารายงานตั้งแต่ต้นจนถึงปลายเรื่องตนรับรู้มาตลอดแต่ส่วนตัวไม่อยากพูดมากเกรงว่าจะไม่เกิดประโยชน์และจะเป็นการแทรกแซงกระบวนการทั้งนี้ร้อยเอกธรรมนัสยืนยันว่าศาลตั้งต้นทุกอย่างตั้งแต่ศาลตั้งต้นจนถึงการนำจับตนทราบทุกอย่างตนจึงแนะนำให้ปรึกษาฝ่ายกฎหมายซึ่งตนเองมีฝ่ายกฎหมายกว่า 20 คนและอธิบดีกรมก็มีการปรึกษามาโดยตลอดพร้อมย้ำว่าขออย่ามองกระทรวงเกษตรเป็นผู้ร้ายเนื่องจากกระทรวงเกษตรเป็นผู้ถูกกระทำตนจึงอยากฝากไปยังสื่อมวลชนและนักร้องเรียนเวลาจะพูดอะไรรวมถึงการเปิดคลิปขอให้เปิดให้หมดอย่าโจมตีกระทรวงเกษตรเราเป็นผู้เสียหายซึ่งตนเองติดตามมาโดยตลอดโดยกองบัญชาการตำรวจก็มีการสอบสวนกลางก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อว่ากระทรวงเกษตรเป็นผู้เสียหายโดยเฉพาะอธิบดีกรมการข้าวผู้ถูกกระทำตอกย้ำว่าเมื่อลูกน้องถูกกระทำจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์อะไรเลยเถิดส่วนนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวถึงกรณีที่มีการลงนามในเอกสารคำสั่งให้นายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกออกจากคณะทำงานตั้งแต่เดือนธันวาคม 2566 ความชัดเจนจะเป็นอย่างไร และสามารถระบุวันที่ให้ออกจากตำแหน่งได้หรือไม่ว่าผมไม่รู้เรื่อง เรื่องนี้ไม่ยุ่งทั้งนี้หลังประชุมคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีระบุว่ามีการพูดคุยและเน้นย้ำในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีโดยเน้นย้ำตั้งแต่เรื่องงบประมาณโดยมาจนถึงเรื่องที่มีการร้องเรียนซึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย